สวัสดีครับหมอ
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้หมอช่วยไหมคะ
คือผมจะมาขอซื้อยารักษาหน่อยครับ
คุณเป็นอะไรมาเหรอคะ
ผมไม่ได้ซื้อให้กับตัวเองครับผมมาซื้อให้กับเมียผมครับ
แล้วเมียคุณเป็นอะไรเหรอคะ
คืออย่างนี้ครับหมอ คือหลังจากที่เมียผมเนี่ยคลอดลูกแล้วดูอ้วนมากเลยครับผิวพรรณก็ไม่ดีดูไม่สวยเลยครับเอาตรงนะทุกวันนี้ผมแทบไม่อยากมองหน้าเมียผมเลยนะครับ เพราะงั้น หมอพอจะมียารักษาทำให้เมียผมเนี่ยดูดีดูสวยอีกครั้งไหมครับ
อืม งั้นเอางี้ เดี๋ยวหมอจะบอกคำแนะนำในการรักษาเบื้องต้นให้คุณก่อน เดี๋ยวคุณลองไปทำตามดู รับรองว่าเมียคุณจะกลับมาสวยและดูดีเหมือนเดิมแน่นอน ดีไม่ดีนะ เมียคุณอาจจะสวยกว่าเดิมด้วยซ้ำโอเคไหม
จริงเหรอครับหมอ โอเคครับงั้นหมอพูดมาได้เลยครับ
โอเคค่ะ ฟังให้ดีๆนะคะ ก่อนอื่นเลย คุณต้องจ้างแม่บ้าน2 คน คนหนึงเป็นพี่เลี้ยงเด็ก ส่วนอีกคนเอาไว้ทำงานบ้านแทนเมียคุณ ค่าใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ประมาณ30,000 บาท ทีเนี้ยเมียคุณก็จะมีเวลามากขึ้น เขาก็จะสามารถไปออกกำลังกายได้ ไปเล่นโยคะได้อ๋อแล้วก็พวกเครื่องสำอางอ่ะ ก็ต้องซื้อแต่ของดีๆเท่านั้นนะ หลักหมื่นอ่ะไม่ต้องไปใช้ ใช้หลักแสนไปเลย แล้วในแต่ละเดือนเนี่ยก็ต้องให้เงินเขาใช้สักเดือนละแสน ถ้าเขาอยากทำงานอ่ะ ก็ปล่อยเขาทำไป แต่ถ้าเขาไม่อยากทำอ่ะ ก็ต้องให้เขาไปเที่ยว อย่าให้เขาต้องมีเรื่องเครียดเด็ดขาด แล้วในทุกๆวันหยุดยาวเนี่ย คุณก็ต้องพาเขาไปเที่ยว ให้เขาได้ผ่อนคลาย เขาจะได้อารมณ์ดี เพราะถ้าเขาอารมณ์ดีเนี่ย ผิวพรรณของเขาก็จะดีไปด้วย
เออ เดี๋ยวนะครับหมอ คำแนะนำของหมอนี่มันต้องใช้เงินเยอะมากเลยนะครับแล้วผมจะมีปัญญาไปหาเงินขนาดนั้นจากที่ไหนล่ะครับหมอ
อ้าว นี่คุณไม่มีเงินหรอกเหรอ ทีเมียคุณเขายังไม่รังเกียจเลยที่คุณจนอ่ะ แถมยังยอมมีลูกให้คุณอีก แล้วนี่คุณยังมีหน้าไปรังเกียจที่เขาไม่สวยอีกเหรอ และที่เขาไม่สวยเนี่ยก็เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะเขายอมมีลูกให้คุณ ยอมทำงานบ้านงานเรือนแทนคุณอีกไม่ใช่เหรอ ช่างเหอะ เพราะยังไงคุณก็ไม่มีเงินอยู่ดี แต่หมอยังมีวิธีที่ประหยัดกว่านี้อีกนะ
จริงเหรอครับหมอ เออแล้วมันวิธีอะไรครับหมอ
โอเคค่ะ ตั้งใจฟังให้ดีๆนะ
ครับ
หลังจากเนี้ยคุณต้องช่วยเมียคุณทำงานบ้านบ้าง ช่วยเขาเลี้ยงดูลูกบ้าง ให้เขาได้พักผ่อนบ้าง ให้เขาได้กินของดีๆบ้าง ให้เขาได้รู้สึกอารมณ์ดีบ้าง แค่เนี้ย รับรองเมียคุณจะค่อยๆกลับมาสวยดูดีเหมือนเดิม แต่ถ้าคุณยังพอมีเงินเหลืออยู่บ้างอ่ะ คุณก็พาเมียไปกินของที่เขาอยากกิน ซื้อของที่เขาอยากได้ แต่ถ้าคุณไม่มีเงิน คุณก็ลองหาวิธีสร้างความสุขแบบไม่ใช้เงินดู แค่นี้เอง รับรองได้ผลชัวร์
ครับหมอผมเข้าใจแล้วครับหมอ
เข้าใจก็ดีแล้ว ถ้าคุณไม่มีเงินจ้างแม่บ้าน คุณก็ต้องหัดช่วยเมียทำบ้างรู้ไหม ไม่ใช่ว่าไม่มีเงินแล้วไม่อยากทำอะไรเลย วันๆเอาแต่รังเกียจคนโน้นคนนี้ว่าเขาไม่สวยว่าเขาดูไม่ดี ใครได้ผู้ชายแบบนี้เป็นผัวนะ โคตรโชคร้ายเลยแหละ
อ๋อผมเข้าใจแล้วครับหมอผมเข้าใจลึกซึ้งโดยถ่องแท้แล้วครับเดี๋ยวผมจะรีบกลับไปช่วยเมียทำกับข้าวบ้างทำนู่นทำนี่บ้าง แบบที่หมอพูดเมื่อกี้แหละครับ ผมจะรีบกลับไปเดี๋ยวนี้แหละครับ ขอบคุณหมอมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ทางนู้น
อ๋อครับ
ทำตัวดีๆกับเมียล่ะ
โอเคครับหมอเรียกผมใช่ไหม
เออ
หมอเรียกผมเหรอครับ ผมเข้าใจแล้วครับหมอผมเข้าใจในลึกซึ้งใจในลึกซึ้ง ผมเข้าใจแล้วครับหมอผมเข้าใจลึกซึ้งโดยแท้แล้วหมอ3 2 1 action ผมเข้าใจแล้วครับหมอ 3